แปะมือแปะมือแปะมือตัวแปะมือ
อ๋อไม่เอา
โอ้ไม่พอ
ไม่พอ
พอพอลูกพออันนี้พอแล้ว
พอ
มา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 
<laughs> แก้วหน้าม้าเขากับนันสไตล์
พอ
มาเต้นกับน้องสิลูก
แน่ดูด้วยเหวินเนี่ยลูกด้วยเหวินเนี่ย น้องขวัญ ด้วยเหวินเต้นแล้ว
เนี่ย จับหนักใจ
เอาละเดี๋ยวใส่ก้นด้วยนะ
ด้วยเหวินด้วยเหวิน
หันหน้ามาทางนี้
เพลงกันลูก อีช
เอาน้องหมีมากังน้ำ
จุดจุดเออเออ โยโย
หมุนน้องขวัญหมุนน้องขวัญเอาลูกอ่ะอ้าวกังน้ำเลย
หันหน้ามาหาแม่สิลูกหวาน เออแกว่งด้วยแกว่งมือแกว่งมือ ใส่เอวใส่ยังไง ดึบดึบสิดึบดึบ
เหมือนน่าใส่แม่แต่จะปึ้ง
ดึงกางเกงสิลูก
ต่างนะขวัญ หุ่นไม่เหมือนกูอ่ะ
โอปากำนังสไตล์ ดึง เยอะเยอะ งอมันกระโดดนังเปิ้นนะมันหาว่าอันเสียว่ามันหาว่าเสียว่าเต้นผิดวะที่กระโดดกระโดดนะเป็นแต่ตัวเกากระโดดขึ้น
โอ้น้องขวัญน้องขวัญให้พี่เบิร์ดเปิดลูก ขวัญ